อืมก็หลวงประชาสัมพันธ์ ให้ร่วมกันพัฒนา อ่ะกิน ซูชิกินเลยลูกกินเลยไม่มี ไอเล็กมันกินที่บ้านละ อืมกินเลย อืม ผู้หลวงเพิ่นประกาศขอความร่วมมือ ศรัทธาสารพี ต้นไม้ ทองอุไรเหลืองอลามสวยงามครับ ทองอุไร สวยงาม สวยงาม เหลืองอลามในนาม ทองอุไรครับ อ๋อสวยสวยขออนุญาตถ่ายเด้อ มิสเตอร์ โชเชียน โชเชียน สวยเพิ่นปลูกไว้ เราก็ได้เชยชม พอมันย้อยมาทางรางทาง ลำเหมือง เส้นทางการเดิน สวยงามสวยงามครับ ขอบันทึกไว้ครับ เส้นทางธรรมะนี่ อืม อ๋อสวยสวยสวย เช้าเช้า ของ เดือนกุมภา เทศกาล ใกล้วันแห่งความรัก สวยงามครับ พระอาทิตย์แสงสว่าง กำลัง โผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ในยามเช้า ของวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ กำแพงบุญ สวยงามครับสวยงาม เส้นทางบุญนะเส้นทาง เส้นทางธรรมะ นะก็ได้ฉลอง ปล่อยหลวงร่วมกันนะครับ ปู่เอ้ยเดี๋ยวเปิ้นก็มี การทานปล่อยหลวงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะร่วมกินร่วมทานให้เด้อ ไป ซูซี่ ซูซี่เดี๋ยวข้าไปละนั่งลงนั่งสวยๆ นั่งเลยเอออิ่มแล้วนะ หึอิ่มหรือยังลูกอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วอ่ะไปข้าไปละ ข้าไปละ ไปแล้วนะ เดี๋ยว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 นิ่งๆ